และคู่นี้ครับกีฬานครนนท์วิทยา 6 จะพบกับสุรนารีวิทยาครับ
แชมป์เก่าจากนนทบุรีครับ นี่คือโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ครับ ศักดิ์ศรีแชมป์เก่ามันค้ำคอ อาทิตย์สองของพวกเขาครับ ในรอบแบ่งกลุ่มแชมป์ลีกรอบ 8 ทีม ขอเสียงต้อนรับโรงเรียนสุรนารีวิทยา มาดูสาย
ดูสาย A สาย
A
A ครับสุรนารีวิทยาครับเมื่อวานโชว์ฟอร์มแจ่มเลยนะชนะไป 3-0 3 คะแนนครับเป็นทีมนำ นี่ดูตารางคะแนนครับ สาย B นะครับตอนนี้อยุธยาครับวิไลเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยา
ทักทายคุณผู้ชมนะทุกช่องทางในการรับชมโซเชียลนะครับมาเลยครับเรามีนัดกัน 10:30 นครับทั้ง Facebook นะครับ YouTube TikTok BUGABOOTV ครับ C7HD C7HD Sport BUGABOOTV มาเลยครับกดไลค์กดแชร์ครับ
เอาทักทายก่อนครับสำหรับสุรนารีแต่ก็ยังอยู่ครับกีฬานครนนท์ข้ามารับไม่ได้เซตมาลูกนี้เซล่ายอดยังได้อยู่น้องแพรวรับได้ และป้ายมาลูกนี้ยังรับไม่ได้อยู่แล้วแตะมายังไงครับโอ้โห แม่ได้แต้มไปครับแต้มแรกของการแข่งขันนัดนี้ครับสุรนารี
นี่ดูภาพช้าครับจังหวะนี่โอ้โหเหนียวแน่นเลยนะครับเกมรับของเนี่ยแล้วหยอดง่ายๆเลยอ่ะเห็นตำแหน่งว่างอยู่อ่ะ
ฮะ ครับ น้องเตยปณิตา เสิร์ฟมาครับ นครนนท์ ไซล่างัดขึ้นมาครับแล้วต้องเคาะข้ามไปก่อนครับ ออมครับตั้งมาแถวโชติกาหัวเสาวิสุตายังรองได้ครับน้องเตย หัวเสาฝั่งนี้บ้างครับน้องผักกาดครับ ผักกาด ตาผมเปียเลยครับวันนี้บันทิตาคงนอกครับดูภาพช้าครับ
นี่ครับจังหวะ
เซล่าใส่มาให้หัวเสาครับ
โอ้โหแล้วให้ดีด้วยนะครับบอลนี้หัวเสานี่ตำแหน่งเป๊ะเลยครับ
ใช่ครับ รีทิพย์
ไล่เข้ามา4-9แล้วครับสุรนารี
เคาะข้ามมาก่อนครับโอ้โหเนี่ยออมฉวยจังหวะแก้บอลนะครับแล้วก็มองไปที่ว่างนะครับดูภาพช้าครับ
โอ้
ตอน
แล้วก็แตะบอลหนีบล็อก ครับคนเสิร์ฟ น้องมินนี่อภัสราเสิร์ฟมาครับออมรับไว้ได้เซตมาลูกนี้ตีซันวา
ครับ
แล้วก็ได้ตีบ้างครับแซล่ากดมาลูกนี้ยังได้อยู่และตีสวนกันเลยครับตอนนี้หัวสวนกันแล้วแซล่าต้องเคาะข้ามมาก่อนแล้วเป็นดีครับ ทำลายจังหวะไปนิดหนึ่งซันวาตีลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
คิดไม่ออกบอกวิสุตาเสงนาครับซันวาครับโอ้หัวเสาครับภาพช้าครับ
ถึงมือ
แต้มนี้เป็นการดวลกันลูกยาวเลยนะ
ใช่ครับ
ครับ
โอ้หัวเสากับหัวเสาเลยใครมีของดีใส่กันเลยครับสุดท้ายเสร็จซันวา
นี่ฮะ เอายิงเสิร์ฟมาครับบอลแรกเนี่ยครับไม่เข้าจุดครับสุรนารีหัวเสาก็ต้องตีแล้วมันก็ไม่คมไหมฮะแล้วทีนี้มันโดนกลับมาเจอ3เม็ดหลังน้อมออมครับ สุรนารีครับตั้งกันใหม่อีกทีหนึ่งครับมาติดบล็อก เนี่ยครับต้องไปก่อนแล้วครับบอล3 1 2แบบไหนครับวิสรุตาครับเนี่ยครับ
โอ้โห เนี่ยแบบพอเซตแม่นๆนะฮะแล้วก็วิสุรุตานี่เหินมาจาก5แยกลาดพร้าวนะฮะแล้วมาไกลแล้ว
โอ้มาไกลเลยอะ
มา BTS ด้วยนะโอ้โห
มาตบ ดูครับเนี่ยลอยมาตีลูกนี้โอ้โห
แล้วมาต่อเอ็ม แม่ ต้องบอกว่าเกมของสุรนารีเนี่ยมันต่อกันไม่ติดอ่ะแล้วจังหวะต้องแก้ไขทุกช็อตเลยนะครับแล้วพอบอลมันข้ามไปเนี่ยทางนั้นเปิดเกมลุกใส่นี่ทีเด็ดกว่าแล้วดูจังหวะนี้เนี่ยครับเซตมาแล้วโอ้โหเกมรับก็เหนียวแน่นนะครับกีฬานครนนท์6ต้องแก้ไขกลับไปก่อนครับมากันใหม่ผักกาดเซตขึ้นมาแล้วใส่ลูกนี้
ใช่ครับ ครับ
เป็นแต้มจนได้ครับ
หมายเลข4ครับ อุ้ม บอลแรกไม่ดีครับเนี่ยครับ แล้วปิดไปเลยครับเซตแรกครับ ครับเซตแรกกีฬานครนนท์วิทยา6ครับเอาชนะสุรนารีไปได้ครับ 25-10 ครับออมจะเสิร์ฟครับจามิกร บอลแรกไม่ดีเลยครับนี่ครับ แต้มแรกก็
ออมเสิร์ฟมาลูกนี้รับไว้ได้ ลิเบโรและแซร่าได้ตีครับลูกนี้แล้วก็ต้องพุ่งรับเลยครับเพราะตีมันไปฉลับบล็อกกันแล้วครับ
ครับ บอลแรกใช้ได้ครับสุรนารี เซล่าครับตบนี่ต้องมีแบบนี้มาบ้างแล้วครับสุรนารีครับได้แต้มครับ
เราใช้การตบจี้ไปที่น้องออมเลยครับอย่างน้อยถ้าไม่ได้แต้มก็ ยังได้จังหวะที่
ทักทายแอตเต้ด้วยนะแอตเต้ก็ตอบ
แอตเต้คอยมาตอบกระทู้ให้นะฮะ
คุณผู้ชมทาง ใช่ครับแน่ครับชมต่อผักกาด วางมาครับ สันวาดัดได้เล่นเร็วครับบอลเร็วของกีฬานครนนท์ครับลงไปครับ เริ่มฟื้นครับมีคนบอกมาสุนารีเอาครับชมกันต่อ
รับได้แต่ไม่ค่อยดีครับต้องแก้มาแล้วก็แซร่าแก้ข้ามมาไปท้ายคอร์ดครับจังหวะนี้เซตมา
บอลแรก
แม่ มันไม่มีจังหวะตีแต่ว่าก็เป็นดีครับต้องลองไว้แซร่าตีลูกนี้รับไม่ได้โดยน้องแพรว และจะโต้โดยอมเรียบร้อยครับว่าสะใจเลยครับ
โอ้โห
อม
พอน้องซันวาไปอยู่หลังต้องมีน้องออม
ครับ
มาอยู่ข้างหน้า
อ่า
ครับ
เนี่ยครับ
ไม่รู้จะหลบไปทางไหนเหมือนกัน กีฬานครนนท์6บอลแรกดีแล้วเล่นบอลเร็วครับโอ้โหมันไม่เต็มมือครับแล้วแก้โดยสันวาขึ้นโอ้โห
เอาบล็อกเต็มเต็มเลยพี่เอ็กซ์
ครับ
เจอ monster block เข้าไปแล้วครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
นี่ครับนี่ขึ้นเต็มเลยครับน่าจะโดนมือของเซล่านะครับ
โอ้ย
ใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็ ข้างๆเป็นน้องมินนี่นะครับ
ไม่ใช่ครับ
เบอร์ 11นะฮะ
มินนี่ครับ
เอาครับ
เชดีดาภาครับเสิร์ฟ
เสิร์ฟ
โอ้ยบอลแรกทำปั่นป่วนอยู่เหมือนกันครับแล้วควักมาได้พอดีเนี่ยเอาเซตกันใหม่เซล่าว่าไงได้บล็อกโอ้งัดไม่ขึ้นครับ
โอ้
เดี๋ยวขอดูนะครับใครเป็นคนบล็อกน้องซันวาเปล่าน่าจะเป็นซันวานะ
ดู
จังหวะแรกโอ้โหนี่บอลแรกเนี่ยลูกนี้จะน่าจะตายแต่ลูกแรกแล้วนะครับแต่ว่าเหนียวแน่นครับ
ซันวาเลยครับ
ครับ
โอ้โห
monster block ครับ ดูครับ
น้องเหมยรัชดา32ครับ
อะไรฮะ
เสือใหญ่
โอ้แล้วเสิร์ฟดีด้วยครับ
<laughs> แต่
เออ
เนี่ยเป็นเอสเลยนะ
คนไม่เคยเที่ยวคนไม่เคยเที่ยว
เออ
เป็นเอสเลยนะเนี่ยโอ้
ครับ
เสิร์ฟเอสด้วย
ได้แต้มเลยนะลงไปเนี่ย
ครับ
ชื่อซอยฮะเสือใหญ่ซอยเสือใหญ่36 36รัชดา 36น้องเหมยรัชดา36
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้โหครับไล่มาห่างๆครับ18-23ครับ
ครับ
แล้วเป็นโทลงไปเสิร์ฟครับลูกนี้
บอลแรกดี โอ้โหแล้วนี่ครับที่บอกนี่แหละครับหลากหลายเอาแต่ยังงัดกลับมาได้ครับแก้ไขมาเอากันใหม่แล้วมาวิสรุตตาโอ้โห แล้วต้องแก้ไขอีกทีนึงครับมาหัวเสาน้องฟ้าใสมันตีไม่เต็มมือครับแล้วทีนี้ละเต็มแน่
<laughs> โอ้
เจ้าพี่เอกภาคอีกทีนี้ละเต็มแน่นะครับมาเต็มจริงๆฮะ
ครับ
โอ้โห
ก็ไม่ต้องออกแรงเยอะครับแล้วก็ตีไปทางท้ายคอร์ดครับดูครับฉลาดครับช่องว่างอยู่ตรงท้ายคอร์ดตีไปลงเลยครับ
ใช่ครับ
สายตาก็ดีครับเหลือบมองก่อนที่จะขึ้นน่ะ
ครับ
ครับ
แต้มเนี้ยไม่ว่าจะเป็นของใครต้องชมทั้งคู่เลยครับโต้กันสนุกเลยครับคุณผู้ชมชอบเลยครับเอาครับ set point ครับเซตที่2อ้าวแล้วได้เลยครับ จบเลยครับ set point แรกเท่านั้นครับในเซตที่2ของ สารสุรพลครับสัญญาณนกหวีดเริ่มเล่นเซตที่3ครับ
แล้วก็เสิร์ฟมาครับลูกนี้รับไว้ได้เซตมาแม่ เรียบร้อยครับคะแนนแรกเป็นของนครนนท์วิทยา6ครับ
ครับ
หมายเลข7ครับเสิร์ฟมาลูกนี้รับไว้ได้ ตั้งมาเซล่าตีเข้ามา แล้วก็เซตมาบอลเร็วเรียบร้อยครับไม่ต้องแรงครับ
เนี่ยครับน้องขวัญครับบอลเร็วหลากหลายกว่าครับเกมรุกของกีฬานครนนท์6ตอนนี้ครับ
ใช่ครับ ครับเซตสั้นๆแบบว่าบอลเร็วให้กับน้องขวัญครับลักษณา
แล้วถ้าเป็นแบบนี้นี่ดูเหมือนกลุ่มนี้จะเป็นงูกินหางกันแล้วนะครับเนี่ย
ใช่ครับ โซรีเสิร์ฟครับ อ้าวยัดมาครับบอล2ได้ต้องไปก่อนแล้วบอล3-1นับ2ที่เซล่าแล้วมาสิครับผักกาดโชติกางัดขึ้นมาได้เอาวิสุดาเอาครับชนิตภาเซล่าอีกเท แล้ว มาโชติกาก็เหนียวเหลือเกินนะแม่หนูเอ้ยเนี่ยครับแล้วไต่อยู่บนเน็ตเข้าอีกทีครับมาอ้อมติดบล็อกโชติกาล็อกอีกแล้วแล้วยังไงงัดขึ้นโอ้โห เป็นแต้มของกีฬาคอนนท์ครับ
โอ้ กว่าจะได้ครับแต่จังหวะนี้ต้องชมน้องแพรวโชติกาจริงครับ
ใช่ครับ
รับได้หลายลูกมากดูครับอย่างเงี้ย
โอ้โห
เนี่ยฮะพุ่งรับ โอ้โห
เอาเป็น MVP ไปเลยแล้วกันวันนี้
ครูอังคณาเหมือนว่าจะติดภารกิจ
รอบรองนะ
ทัวร์นาเมนต์ที่ต่างประเทศครับในรอบนี้ไม่ได้มาเดี๋ยวเจอที่สนามจันทร์หยกครับ
เซตมาลงเลยครับสันวา
สังวาตีเคาะเบาๆมาก่อนแล้วตั้งให้เซล่าใส่ลูกนี้ทัดบอลแก้ไขมาแล้วนี่ครับบอลสั้นมาเลยแล้วบล็อก ติดบล็อก
ครับ
ติดบล็อกนะครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวดูครับบล็อกหรือเน็ตครับดูอ้าวเป็นติดเน็ตครับ
ติดเน็ต
สุรนารีเสิร์ฟมา และแถวเราไม่ได้เซตมาลูกนี้บอลเร็วครับแล้วก็ลิเบโรต้องพุ่งรับตั้งมา ดันข้ามมาลูกนี้สวยงามครับเห็น
โอ้
ครับ
จุดที่ว่างริมเส้นก็จัดไปเลยครับน้องฟ้าใสชนิดาภาครับดูครับ
ครับตีเคาะเบาๆครับเป็นทิปเนี่ยครับหลังบล็อกไปไม่มีใครอยู่ ครับชัดเจนเลยครับลูก
ใช่ไหมครับ เสิร์ฟ มาครับ มาฝั่งนี้บ้างครับยังงัดขึ้นไม่ได้ครับผักกาด มาให้ชนิดาภาลงเลยครับท้ายแดนครับ
เต็มเต็มครับ
แมต
เป็นแต้มของสุรนารีครับ ชมต่อครับชติการงัดขึ้นมาล้นครับ
อ้าวเป็น
โดนเน็ตครับ
โอเวอร์ป่ะฮะ
<laughs> โดนเน็ตครับ
โดนเน็ตโดนหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ภาษา ผู้สินกระซิบบอกครับ บอก
น้องขวัญเสิร์ฟมาครับลูกนี้ลิเบโรรับไม่ได้แล้วก็เซตมาข้างหลังแล้วก็ตีติดเน็ตติดบล็อกครับขออภัยครับติดบล็อกครับแต่ว่ากรรมการว่าไงครับ
บล็อก กรรมการว่า
ว่าไงครับกรรมการยิ้มอย่างเดียว
เดี๋ยว
เราก็บรรยายตามคำ
ครับ
ไม่แต่
ตัดสินของกรรมการนะฮะ
เดี๋ยวดูนี่ครับตีลูกนี้ติดบล็อกนะครับแล้ว หุย
อุ้ยมันก็จะโดนนิดนึงอ่ะดู
ฮะ ยังไง
มันดู
นี่
นี่ฮะดูจะตุ้ยเก่งมาก
โอ้ยลง
โอ้
มา
ลงครับตัดสินถูกต้องครับ
แล้ว
เสิร์ฟมา
เสิร์ฟต่อครับ มาครับขึ้นมาครั้งหนึ่งของสุรานารีน้องผักกาดครับ
เนี่ยครับ โอ้โห
นี่ครับ เปลี่ยนมาตบบ้างแล้วครับ ผักกาดกับเซล่าเนี่ยอยู่ที่จังหวะนะครับว่าจะเล่นแผนไหนครับรอบนี้เซล่าเซตให้ผักกาดครับหมายเลข4ครับฝังลงไปเลยครับ
เนี่ยครับขึ้นตรงๆเลย
ต้องการอีกแต้มเดียวครับจะได้ นัดนี้ไปเลยครับ
ไม่หล้นครับแม่ต้องแก้ไขกลับไปก่อน
นี่
แล้วตั้งมาเป็นเอ้าแก้ไขเหมือนกันเอ้าแล้วโอ้โห
โอ้ อ้า ว
ฉลาดตรงนี้ครับโอ้โหไม่ต้องเล่นหลายจังหวะเห็นเขา
ไปกินหมูกระทะอยู่หน้าบ้านครับ
อยู่ด้านหน้าหมด
โอ้
หลังบ้าน
แล้วทำไม
โห
ไม่มีใครมาหาไม่มีคนอยู่ครับ
โอ้โหทีเด็ดเลยครับ
โอ้ จังหวะนี้
โอ้แล้ว
มัน
นี่ครับ
ครับจี้มาครับ22-24สัตว์หวาได้บุกลูกนี้จะจบไม่จบไม่จบครับเอาครับไพล่าเซล่าตีลูกนี้เอาครับมาครับ 23-24ครับ
เอา ไม่จบ เอาแล้ ว
โอ้โห
โอ้ยยอมที่ไหนล่ะครับโอ้โหยอมไม่ได้ครับสุรนารีครับ 23-24 ครับขออีกแต้มหนึ่งจะเป็นดิวส์ เอาละครับมาลุ้นกันต่อ เสิร์ฟ บอลแรกต้องแก้ไขซันวาใส่ลูกนี้ยังเก็บไว้ได้ครับแล้วก็ตั้งขึ้นมาฟ้าใสใส่ลูกนี้
โอ้
บอลแล้วทิปลูกนี้
อ้าว
โอ้
โอ้ยจะลุกไปสัมภาษณ์ไม่ได้ลุกเลยนะฮะโอ้
โอ้
โอ้ย
โหดิวส์ครับโอ้โห
เร็วครับ
โอ้
โอ้โห
แอดนัดเตรียมลุกไปแล้วครับต้องกลับมาใหม่ครับโอ้โห
เนี่ย
แต่
นี่ครับ
ครับ
ล่าครับ
ล่าจิ้มทิปเบาๆลงไปในที่ว่างครับลูกนี้ไม่มีใครเข้ามา
โอ้
เสิร์ฟต่อ
เป็นดิวส์ครับสุรารีครับ24เท่ากันครับ แล้วแต้มนำจะเป็นใครครับในแต้มดิวส์ครับ ชนิดาภา ออมงัดขึ้นมาได้วิสลุตา
ซันวา
โหโหจริงครับว่า
สุดๆครับเซตที่นี้เซตที่3นี้
ครับ
ดวลลูกยาวกันระหว่างฟ้าใสกับซันวา
โอ้โห
โอ้
ทำดีสุดแล้วครับชนิดาภาฟ้าใส
ก็
งัดไม่ขึ้นนะ
ดีทั้งคู่แหละครับ
ใช่ครับ เก่งทั้งคู่ครับทั้งสองทีม เสิร์ฟครับ กลับมา match point อีกครั้งครับ ได้ไหมนี่ครับ
อ้าว ลงเส้นอีกแล้วครับว่า
ชัดเจน
ฟ้าใสชนิดาภาหรือเปล่า
ใช่ครับ
ยัง
โอ้โห
สุรนารีมีฟ้าใสครับแม่ชนิดาภานะครับ
โอ้ทีมงานช่อง7ของเราบอกชอบครับแบบนี้
ชอบอะยาวๆอย่างนี้ชอบครับ
น้ำตาจะไหลเพราะว่าปลื้มปิ่มในความสามารถของน้องๆครับนี่
ข้าวปลาไม่ต้องกิน <laughs> เพิ่มอีก ครับ เอาครับ
โอ้
เสิร์ฟลูกนี้ มาอ้าวโอเคโถ่เอ้ยอันลูกได้ไหม
โอ้ อะ
โอ้โห เอาดูครับมาดูกันต่อบอลแรกดีให้บอลลูกนี้ไปนี่ครับบอลบี
เอาละครับ
ทำด้วย
ได้ไหมครับตีที่
เรียบร้อยเลยครับ
โอ้ โห แม่
เอาจนได้ครับ match point
โอ้โห
3 ครั้งครับถึงจะได้ครับ
ชื่นชมหัวจิตหัวใจของน้องทั้งสองเรียนเลย
ใช่ครับ
โอ้โหสนุกจริงๆครับเนี่ยครับสู้กันแบบ ไม่มีอ่อนข้อให้กันเลยครับ
ใบหมอนตีทริปครับปิดสกอร์สุดท้ายครับให้โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา6ครับเอาชนะไปในเซตที่3แบบสุดมันครับ27-25 เก่งทั้งสองโรงเรียนเลยเอาปรบมือให้ทั้งสองโรงเรียนเล
ครับปรบมือให้น้องทั้งสองคนเลยครับทั้งสองเรียนครับ
ย
สนุกจริงครับ
ครับ
แล้วทีเนี้ยมันจะไปสนุกกันใหญ่ในกลุ่มตารางคะแนนแล้วครับ
ใช่ครับ